สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาทดสอบ Need Hunter อีกรอบนะครับ แต่ว่าคราวนี้เราจะเราจะลองทดสอบ Need Hunter ในรูปแบบของ ตัว sub damage แทนนะครับ เรามาเริ่มกันเลย คือเนื่องจากว่าผมไม่มีผมไม่มี ซี อี แว่นแว่น Twice นะครับ ผมเลยต้องใช้พยายามต้องต้องหา ซี อี อื่นๆ ที่จะสามารถใส่พอแจกดาวทดแทนได้ ซึ่ง ซี อี Twice เนี่ยก็มันมันเป็น ซี อี ที่มีผล gen ดาวให้ แปด ดวงต่อ turn นะครับ ผลสูงสุดก็ สิบ ดวงต่อ turn เนี่ยครับ ซี อี Twice ก็คือมีอีกชื่อหนึ่งก็คือ ซี อี ปี สองศูนย์สามศูนย์นะครับ ก็คือ ซี อี ที่ น้อง Need Hunter ใส่อยู่นั่นเอง
ああ、そうか。
了承。
任せる。
はい。
魔境深淵の H。
これでいい。
สังเกตว่าผลจาก skill สามของ Need Hunter จะมี สาม turn นะครับ แต่ว่าผลลดการดูดดาวจะอยู่ turn เดียวเท่านั้น
任せ。ああ、そうか。力を示せ。
はい。そうか。沈め。
ตอนนี้เราจะมาลองทำอ่า Quick Brave Chain ของ Need Hunter นะครับ
およそ私に殺せぬものなどない。この時を待って、それで、はい。
คือสิ่งที่ผมอยากจะลองก็คือผมอยากรู้ว่า เราจะได้ ดาวจากการ Quick Brave Chain ของ Need Hunter มากแค่ไหนนะครับ
カリバー。私は。
โอ้ ได้ยาวเยอะพอตัวอยู่นะเนี่ย
両そ両沈め。糖分補給の時間です。
สรุปแล้วผมรู้สึกว่า
おはよう。
Need Hunter เนี่ยเขาเขาจะแบบเขาเขาเป็นเขาเป็นวีรชนที่ดูเด่นด้านการใช้การใช้งานเป็นตัว sup damage มากกว่าครับ ซึ่งมันก็ทำให้เราเห็นว่าเนี่ย ต่อให้เราแบบคือสกาฮะมัน สกาฮะ พลังการคิดของสกาฮะจะหมดไป แต่ว่า damage ที่ได้จากได้จากตัว Need Hunter เองนั้นก็ ก็เพียงพอต่อการจัดการ ศัตรูที่เหลือแล้วครับ
随分と暖かくなって過ごしやすくなりました。カッキーンカッチーン。
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ。